สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิร์ดสุขุสุขคนมาพบมาพ้อกับเฮาอีกแล้วในช่องของแม่น้องคอปเตอร์นะพ่อแม่พี่น้อง ต่อจากคลิปแม่น้องเชอร์เนาะที่ว่าเผาอัน งัวได้ลูกเนาะแต่ตอนนี้กะแม่น้องคอปเตอร์ก็สิมาเผาน้องมันพุ่นอะไปตู้เพิ่นก็มาเผาน้องงัวก็กินข้าวกินน้ำอยู่พุ่น
อ่า ตั้งแต่เหิงติ
<laughs> เอาลูกเอาหลานมากินข้าวกินน้ำน้องงัวก็ยังบ่ออกพ่อแม่พี่น้องเลย
น้องงอก็ยังมาออกเด้อติ
อันที่เบิ่งกะแม่น้องเชอร์กะถ่ายคลิปลงไปกะ อัน ไล่แต่ลูกมันเนาะผูลูกมันออกแล้วกะ แม่น้องคอปเตอร์ก็สิมาเผาน้องมันต่อมันนี่ พุ่นน่ะ ได้ได้ ได้ตัวเทิกพ่อแม่พี่น้องเลย
มากินนะแม่
ต่อจากคลิปแม่น้องเชอเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มายังดี
โอ้
มาหำ
แม่ตู้มาเฝ้านำกันละ ถ้าเอาน้ำมาสู่กิน <laughs> ยังบ่ได้อยู่
อยากเข้าอยากน้ำเลยติ
จนค่ำเนาะ ประมาณ สามโมงสี่โมงแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้กะ ข้าวกับปลากระป๋องบ่น้องดิว
นี่ก็อยากเห็นตัวน้ำมันเอาตัวมันออก มันบ่ตอนเดียว
โอ้น้องมันก็เสียวแล้วพ่อแม่พี่น้อง อันแม่ตู้เพิ่นก็เมื่อยเฝ้าเพิ่นเมื่อเลย ตู้คนหนึ่งก็ได้ แต่แม่น้องคอปเตอร์ก็สิท่าเผาต่อได้บัดนี้ ถือขี้ดินถ้ามันจักออกมากัน งัวก็ได้แต่ตัวทึกคนก็ได้แต่ตัวทึก ว่างัวว่าคน เออ เชื่อ นี่ไล่แล้วพ่อแม่พี่น้องออกแล้ว พี่เนาะ ตกใส่เฟืองซ้ำ มีแต่เฟืองอันนี้ นี่ อัน พ่อแม่พี่น้องจักสิกินหรือบ่เนาะนี่น่ะเลือกขี้เอาก่อนพ่อแม่พี่น้องมันตกใส่เฟืองเนาะ อันแม่น้องเชอเพิ่นบ่ได้กินแล้วเนาะป้าเฮาก็บ่ได้กินแต่ทางแม่น้องคอปเตอร์นี่ก็กินอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย ไปต้ม ต้มซั่วเอานี่แหละเนาะ โอ้ แบ่งญาติพี่น้องนี่ได้กินเนาะ นั่นนั่น นี่ โอ้ได้ตัวเทิกหนึ่งโอ้ยเทิกตูดบักไง นี่เนาะ ไปต้มพอดี กับข้าวแรงมื้อนี่ให้น้องงัวพ่อแม่พี่น้อง ให้น้องงัวชั่วน้องงัวแล้วมื้อแรงนี่เนาะ อืมมีขี้เหงื่อ มีเฟืองติดน้ำ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเฮาก็สิไปเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ำเนี่ยประมาณสี่โมงห้าโมงแหละตอนนี้ก็ได้ ไปหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเนี่ยเนาะแม่น้องเชอกับเพิ่น จักไปทางไหนเนาะดูเพื่อนป้าใหญ่เพิ่นแหละตามเบิ่งนี่ เพิ่นเมื่อยเฝ้าเลย เพิ่นเพิ่นเฝ้าตอนมัน ได้ลูกตอนน่ะเนาะ แม่น้องค๊อปเตอร์มาถ่ายต่อตอนอันเฝ้าเอาน้องมันแบบนี้
ได้แม่มือนะ
ฮั่น พี่
เลย
พูดมาเลยพุ่นอ่ะ ใช้ใช้ป้าได้น้องงัวแล้วเจ้าน่ะเผาเอานี่ว่านี่ ใช้ถูดูถูดู
หิว ถูกถูกถูกกัน สวัสดีสวัสดีพ่อพี่น้อง
โดยสบายดี
ไปกินเพอมา
ป้า นี่ไปกินเพอบ่
โดย
ป้าละว่าลงไปเฮือนป้าได้บ่
นี่กะคอยไม่ได้มาฝากเจ้าได้นี่คอยมาฝากมาคอย
เดือบ่ ตาย <laughs> อย่ามาฝากนะ
เลย
โอ้ยได้อมยิ้มแท้ดูนะ ได้อมยิ้มเด้ เอาทูก่อนจ้ะทูก่อน
เอามามามาตรงตรง
เออทูอ้ายมือเปื้อนลูกมือป้าเปื้อน
อ๋อได้เดี๋ยวว่านะ
ได้แล้วได้แล้ว
คือหน่อยแท้
ไม่ได้ไปไหนเนาะ
เนาะคือหน่อยเดียวนึง
นั่นน่ะ น้อยหนึ่ง
เสียท่านออกเบิดจักปะ
โอ้ยมันก็ชุดเท่านั้นแล้ว
เย็นวะ
กินอมยิ้มแท้ลูก
ป้าเพิ่นนั่งเฝ้าเนาะน้องเชิญนั่งเฝ้าเมื่อยเฝ้าแล้วก็จนนอน วันนี้ป้ามาเฝ้าต่อ <laughs> จังไดโอ้ยแก้มจังได้เพิ่นกิน
ป้า ป้าฝ่าเอาเอาน่องมาได้บ่นี่
ไม่ต้องมา
มันแก้บ่ได้เมื่อยแท้ไหมใช่
เมื่อยแท้ เพิ่นไม่ได้กินเพอน้ำพอวะ
กินเฟอร์ ตัวหนึ่งเข่าแล้วนี่
นึ่งข้าวกินแซ่บๆเหรอ
ฮะต้มชั่วน้องง่วยแล้วมื้อแรงนี่น่ะ แมงเชอไม่ได้กินบ่
ช่วงงัว แมงเชอไม่ได้กิน
ฮะ ป้ากินนะป้าน่ะ
งาน
ป้าง่ายก็ไม่ได้กินเจ้า
พอดีแล้วแมงเชอไม่ได้กินแหละมันจะได้บ่ต้องมีไผญาติเนาะเพราะว่ามันบ่หลาย
กับลุงหันได้จ้ะ
เออกับลุงแล้วเนี่ยนะลุงก็เอาผักมาวะ
พักมาใช้ชั่วดิ
เอาผักมาแต่ร้านค้าไปขายเพอ
ไอ้กัปเตอร์มาใช้ดูโดย
มาจะกินเพอเฉยบอกแม่ไหม
มาจะกินเพอ
สบายดี
โอ้ยเกือบกับว่า มันไปเฮ็ดเด้อบัดนี้เจ้า
เออแหละพักไว้แหละ
ชั่ว เพิ่นอะเพิ่นไปชื่อเพอได้พักมาอีกอ่ะแก้ก่อนลูกแก้ก่อน
พี่พามากินนมวัวนะ
จ้า
ใส่น้องงัวแล้วลูก
ไม่ได้น้องเชอยังแกะเองได้ค่ะ
ไปแก้ไปชื่อขนมอมยิ้มแท้นี่
เอาพอให้ให้ได้
โอ้ย
แกะพอเนาะ
แก้บ่ได้ลูกว่าแก้บ่ได้
แกะ
แก้หายตายน่ะ
บ่แกะกะยาบ่แกะกะยา
เป็นวัดกินแต่อมยิ้ม
เป็นวัด ลูกเป็นไอได้ลูกบ่กิน
แม่
ยัง
อยู่ใช้ว่า
เบิ่งดูงัวหน่อยฮะ
น้องงัวจะออก
มาแม่
ออกไอ้เด้น่ะไอ้เตยยังบ่เห็นอยู่
มาแม่
นี่เด้ลูกงัว
อันนี้หมูมันอันนี้เสี่ยวมันแตง
อันนี้ลูกมันนี่เด้อย่าเบิ่งน้องมันบ่
อืม
นี่นี่นี่มาเบิ่งพี่พี่ไม่ไล่เลยนี่ไอ้น่ะไอ้น่ะไอ้เตย นี่ แกะอยู่ลูกแม่แกะอยู่เห็นบ่ให้พ่อเจ้าไปเฮ็ดกินได้ป่ะนี่
น้องว่ามันตายเดี๋ยวบอก
หือ
น้องว่าตายบอก
ไม่ได้ตายแล้วน้องมันออกมาแต่ท้องมันไม่ได้เลย
ปังปัง เหมือนกันเสื่องได้ของตุยนะ กันเสื่องอะไรของหมอนุ้ยนะ อยากนุ่ม
อยากน้ำ
อยากนุ่ม
อยากกินได้ขนมหวานเนี่ย
เออบีมาไว้แท้
เพื่อบิวไปหาหมอบ่
อืมเออบีไปหาหมอว่ามาไว้แท้ เราไปอยู่ไปจัก
เอาหนู
ให้ดูใช่
เอาไปแล่นแล่นมานี่
พาแล่นเลยแล่นเลย
แล่น
น้องอยากกิน
อยากกินยังนะ
อยากกินยังนั่น เจ้าไปกินเพลินแล้วกะ
โมมี่เจ้าเราไม่ได้มีซิทธิ์อยากกินอย่างเลยเจ้าน่ะกินเพอกินขนมปังกินขนมมาขนมกุ้ง
ห่าน แค่กินหลายแนวเนาะ บ่คืออะไรแนวแท้
เลย
พอแล้วลูกเอ้ยบื้อจะกินอีก
อย่าเมาคือเห็นเจ้ากินหมดเลย
กินแค่อันเดียว
ว้าวไม่อยากถ่ายคลิปไปเลย
<laughs> เจ้าคือถ่ายคลิปมาให้เบิ่งแหน่
เขากินอันเดียวคนนะแต่กินอันสามสี่อย่าง
บ่ กินมักหลายๆติ
โอ้ยหมอนี่
พอแล้วลูกเอ้ยบื้อจะกิน
กี่ตัว
ไปแม่กันไปหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแล้วบัดนี้โอเคน้องพ่อแม่พี่น้องไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแล้วบัดนี้
โดย มึงแน่เนาะ
ไล่ ไล่น้ำกินแซ่บๆแล้วมื้อนี้เนาะ
สิไป สิไปล่างเด้อล่างบ่นี่
หื ล่างนะมันถือเฟืองได้นี่
เคล็ดลับเพิ่นว่าบ่ต้องล่างต้มเลย
ฮะต้มเลยบ่
โดย
แซ่บติ
แซ่บเพิ่นว่าแต่ว่า
เจ้าเจ้าบ่กินเจ้าคือจักแท้
เอ้าบ่ได้ยินประตูบ่
อ๋อ
แต่ว่าออกมาแล้วก็ล่มเลยใช่ไหม
เอาจากสิลองเบิ่ง เดือกเดือกแต่ขี้เหนียวออกกับพ่อติ
โอ้ เลือกบ่ได้เลือกหยังเลย
ฮะ <laughs> ต้มเลย
<laughs> ต้มเลย
ตาย
เอ้าแต่ตอนวิธีตอนเพิ่นเอาอาจสิบ่ได้เปื้อนคือเฮาเด้
เอออันนี้อันนี้ก็บ่ได้เปื้อนบ่ได้มันถึกอันนี้อยู่นะมันห้องอยู่
เออ ถือเพื่องอยู่ติ
ถึกเฟืองอยู่แต่กะดึงเฟืองออกนะ
โดย โดยอยากนำเพิ่นน่ะโดยโดยเจ้าก็นั่นแหละวิธีของเจ้าก็
ฮะ อยากน้ำเจ้าสิอยากบ่ ไปแล้วแต่วิธีไผวิธีมันบ่
ล่างคือเก่าหั่นแหละเนาะเพราะว่าในใดเพราะว่าในใดก็แซ่บคือเก่าเพิ่นว่า
โดย แซ่บคือเก่าของคนมักเนาะแซ่บกับคนมักนั่นแหละ
โดย อ่ะอ่ะเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ไปไปบายบายเนาะน้องเชอเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอาฝากพ่อแม่พี่น้องีกดไลค์กดแชร์เด้อติดตามแม่น้องคอปเตอร์สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีคอปเตอร์โดยบ๊ายบาย
เลยบ๊ายบายบ๊ายบาย สบายด สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย